สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอคอมเมนต์อาเซียน เมื่อมีแอดมินเขมรโพสต์ภาพงานสงกรานต์ที่เขมรนะครับ โดยเขาเขียนแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่เขมร เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาฟังคอมเมนต์อาเซียนกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของอาเซียนแผ่นดินใหญ่ ทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกคุณทุกคนควรหยุดการเรียกร้องความเป็นเจ้าของในช่วงเวลาที่อัศจรรย์นี้ ขอให้สนุกและดีต่อกัน ความสงบ คนนี้เขาเป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ที่ 2 สวัสดีปีใหม่เขมร คนนี้เขาเป็นคนเขมรนะครับ คอมเมนต์ที่ 3 สงกรานต์ในกัมพูชา สวัสดีปีใหม่เขมร คนนี้เขามาจากพนมเปญกัมพูชานะครับ คอมเมนต์ที่ 4 สวัสดีปีใหม่ chol chanam thmey คนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศไหนนะครับ คอมเมนต์ที่ 5 สวัสดีปีใหม่เขมร จากญี่ปุ่น คนนี้แอดมินคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนเขมรนะครับ คอมเมนต์ที่ 6 ปีใหม่ในกัมพูชาในเดือนเมษายน คนนี้เขามาจากอินโดนีเซียนะครับ เขาดูงงๆว่าปีใหม่ในเดือนเมษานะครับ คอมเมนต์ที่ 7 สุขสันต์วันสงกรานต์ คนนี้เขาเป็นคนเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ที่ 8 Happy chol chanam thmey 2023 คนนี้เป็นคนไทยเรานะครับ เขาได้แนบรูปในเขมรมาด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่ 9 คนนี้เขาน่าจะเป็นคนกัมพูชานะครับ เขาแนบรูปบรรยากาศงานสงกรานต์ที่กัมพูชามาให้ดูนะครับ คอมเมนต์ที่ 10 ก็แค่สงกรานต์มัธยมในกัมพูชา คนนี้เขาเป็นคนกัมพูชานะครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น เอาละครับ ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนสำหรับเทศกาลเล่นน้ำของเขมร สำหรับชื่อที่แท้จริงของเขมรก็คือ chol chanam thmey 2023 นะครับ เอาละครับ ใครมีความคิดเห็นกันยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินหลอนๆ ก็จะขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและบายบาย chol chanam thmey 2023 <laughs>